ก็วันนี้นะครับก็จัดกิจกรรมอาขอบคุณลูกค้านะครับ เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็จัดกิจกรรมนี้เพราะว่าเรามีความฝันนะครับอ่าก็เชื่อว่าลูกค้าของเราก็มีความฝันเหมือนกันนะครับเราก็เลยจัดกิจกรรมนี้ c o l l y Exclusive Party นะครับวาดฝันวันเจมโฟร์นะครับที่พี่ๆนักข่าวมากันวันนี้ครับนะ
วันนี้กิจกรรม
นะครับ
พอได้
จะมีอะไรบ้างคะ
วันนี้กิจกรรมที่ที่ที่วางไว้นะครับ ก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับ ที่น้องๆจะร้องเพลงนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมเซอร์ไพรส์ให้กับกลุ่มลูกค้านะครับที่ได้อ่าที่มีความมีโชคดีวันนี้นะครับ ที่ได้มาวันนี้นะครับผม
อ่ะยังเจมส์โฟร์ทเตรียมตัวยังไงคะได้เจอแฟนๆใกล้ชิดขนาดนี้
ครับก็เตรียมวาดรูปมาจากบ้านแหละครับ เตรียม <laughs> ผมคิดว่าผมอยากวาดหมูเด้งมากเลยแต่
เด้ง
มีมีแอบคนแอบเห็นเมื่อกี้มีคนวาดหมูเด้งด้วยน่ารักดีครับ ก็เป็นการดีนะครับที่จะได้มาทำกิจกรรมสนุกๆกับแฟนคลับนะครับวิวก็สวยเหมือนกันเป็นแบบวิวแม่น้ำเจ้าพระยาครับใช่ครับ
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบครับชอบครับ
อ่ะพี่เจมส์เตรียมตัวยังไง
ครับผมเอ่อก็ผมก็ชอบวาดรูปอยู่แล้วแหละก็พอได้มาวาดแบบริมแม่น้ำอย่างนี้ด้วยแล้วก็พอได้มาเอ่อทำกิจกรรมร่วมกับแฟนๆด้วยก็ใกล้ชิดครับแล้วก็เอ่อมีอะไรสนุกๆรออยู่แน่นอนครับ
อืม
หลายคนอยากรู้ว่า เอ๊ะทำไมถึงเลือกน้องสองคนเป็นพรีเซนเตอร์
ง่ายๆเลยครับ ต้องบอกเลยว่าปีเนี้ยเราโชคดี ต้องบอกว่าเราโชคดีที่ได้น้องสองคนมา เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นบุคคลตัวอย่างนะเป็นคนตัวอย่างเลยนะครับว่าเป็นไงอวยอวยยศเลย
เขาตัวอย่างยังไงครับ
นะครับอวยตัวอย่างเลย คือตัวตัวอย่างนะครับที่ยังเด็กอยู่นะครับ แล้วก็ตั้งใจทำงาน
ครับผม
รูปร่างหน้าตาดีอ่า
อันนี้จริงนะอันนี้
หล่อเหลา
อ่ารูปงามเงี้ย
อ่ารูปงามนะครับ ซึ่งน่าจะเขาเรียกว่าสามารถส่งต่อ message ให้กับกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทยได้นะครับ ให้ให้ให้เขารู้สึกว่าสินค้าเนี่ยทานแล้วก็จะหน้าตาดีเหมือนเจมโฟร์ผิวพรรณดีนะครับนะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆนะครับ
ค่ะ feedback หลังจากมีน้องๆมาเป็นพรีเซนเตอร์อะค่ะ เป็นยังไงบ้าง
จริงๆ เราวางเป้าว่าสินค้าตัวที่น้องถือนะครับ
ค่ะ
จะโตประมาณ 5%แต่เชื่อไหมครับ ตอนนี้โตมากกว่า 5%แล้วอ่า
เก่งมากทุกคน
แสแสดงว่าก็มีโอกาสต่อต่อน้องไปเรื่อยๆ สัญญาต่อไปเรื่อย
แน่นอนครับ แน่นอน เพราะว่ายังไม่ทันพูดเลย
สุดยอด
นะครับ
สุดยอดขอฝากขอฝากครับ
โอ้ยน่ารักมาก
อ่าเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางโรงงานเนี่ยก็ได้วางแผนไว้แล้วนะครับ ว่าอยากจะ อ่าเพิ่มลายสินค้านะครับ ที่จะเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับเพราะจริงๆเราอ่ะถ้าทำสินค้าแล้วต้องดีนะครับ ดียังไงนะครับหนึ่งเลยคือคุณภาพดีนะครับสองคือต้องราคาดีอ่าสามคือต้องปลอดภัยนะครับผมถ้าไม่ดีสามอย่างนี้เราไม่ทำนะครับผมโปรเจกต์ใหม่ก็คือต้องมีสามอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าทุกคนอ่ะใช้อยู่แล้ว แต่แค่เราเนี่ยเติมเต็มให้กับพี่ๆ แล้วก็ประชาชนทุกท่านในประเทศไทย ได้ทดลองใช้ไม่แน่อาจจะมีสองท่านนี้แน่
แต่ว่าสิ่งจำเป็นไม่ได้มีแค่สามนะได้มีสี่อ่ะ
อ่า คุยกับโรงงานไปแล้วครับ ก็เป็นในกลุ่มของสกินแคร์แล้วก็
เอาล่ะ
cosmetic นะครับ ที่ทางคอลลี่จะทำ
โอ้ยผมชอบ
นะครับผม
ลูกลูกค้ามีโอกาสได้เห็นน้องๆ แบบขายผลิตภัณฑ์ในรายกงรายการหรือว่าในเอ่อโซเชียลน้องบ้างไหมคะเป็นไงคะ
ในโซเชียลครับ
ใช่ครับ
เห็นครับเห็นครับเห็นครับ
เที่ยวไหมคะ
คือคือต้องบอกว่าเหล่าด้อมนะครับของของน้องๆเนี่ยเหนียวแน่นมากทั้งใน X ด้วยทั้งในโซเชียลต่างๆ เนี่ย คือแค่เห็นน้องยังไม่เห็นสินค้าเนี่ยก็เขาเรียกว่ากดตะกร้ากันเรียบร้อยแล้วอ่าแค่เห็นเงาก็พอ
อ่า
โอ้
นะครับถ้ามีน้องสอง่คน
นี อุ้ยอย่างนี้
เชื่อไม่เชื่อ
อุ้ยเขิน
เนี่ยแค่แค่แค่เห็นทรงผมเจมส์เนี่ยก็เฮ้ยใช่แล้วแหละกดเลย
อ่า
อ่ะแต่ตอนแรกคอลลี่เขาจะมีแบบเรียกว่าอะไรอะ preview ก่อนเป็นเงาใช่ไหมตอนแรกที่ปล่อยมาใช่
ใช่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 
ตอนนั้นก็เห็นแบบแฟนๆก็แท็กกันมาในทวิตเตอร์ในนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เยอะมาก เยอะมาก เยอะมาก
เคลมได้เลยไหมว่าแบบเออดียันเงาเลยหล่อยันเงาเลยแบบ
เออ
เออ
หล่อยังเงาจริง จริง
เอออุ้ย
คือลงรูปน้องในไอจีทีไรโอ้โหมาคอมเมนต์แบบขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะครับ
นี่ ถ้างั้นลูกค้าต้องซื้อเอาน้องไปเป็นพรีเซนเตอร์หลักที่แบบทุกตัว
ต้องซื้อละ
ตัวอื่นน่ะเหรอ
ไปดีกว่า ใช่ไม่
ไม่แบ่งคนอื่นเลย
ไม่ต้องแบ่งหนูไม่ทุกอย่างมันดูโอลงตัวแล้วค่ะ
อ่าลงตัวครับลงตัว คือกว่าจะได้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอาเท่าไหร่ดี
<laughs> คือง่ายกว่าจะได้น้องนะครับ ทางทีมในบริษัทเนี่ยก็เลือกมาแบบสามสี่ห้าคน แต่เชื่อไหมครับพี่ๆทุกคนในบริษัทเลือกคู่นี้คนเดียวคู่เดียวอ่าไม่ยอมให้คนอื่นขึ้นมาเลย
ความโดดเด่นของคู่นี้
นะฮะ คือก็เป็นความโชคดีของเราด้วยนะครับ ที่น้องก็ตอบตกลงเป็นเขาเรียกว่าเป็น brand ambassador แล้วก็เป็นอ่าพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าตัว Colly Gluta C
ครับ
เจมส์โฟร์ได้ยินอย่างนี้เป็นไงคะใจฟูเลย
นะครับ
โอ้ปลื้มปริ่ม
ว่าเรา
กลับบ้านได้แล้ว
แต่ว่ายังยังทำงานก่อนทำงานก่อนแต่ว่าดีใจดีใจที่ที่เอ่อลูกค้าแบบไว้วางใจให้เราสองคนแบบถือผลิตภัณฑ์ของเขา เพราะว่าผมก็ว่าเขาก็เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ของเขาดีอยู่แล้วแหละ แล้วก็เราแค่มาเสริมในส่วนส่วนนั้นที่เอ่อจะทำให้ผลิตภัณฑ์แบบ อาจจะดูดีขึ้นหรือว่าอาจจะเอ่อทำให้หลาย ๆ คนรู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยโฟร์ทไม่พูดเลยเหรอ
นี่ขนาดทำงานหนักนะ ผิวยังดีเลยอะ
เหนื่อยเหนื่อย
ใช่ครับก็ก็ก็เป็นแบบวัยรุ่นที่แบบว่าดูเขาเรียกว่าอะไรนะทำกิจกรรมบ่อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าดีมากเลยที่คอลลี่มาแบบมาช่วยดูแลสุขภาพร่างกายของผมเองครับ แล้วก็นั่นแหละของดีก็อยากบอกต่อครับ ก็อยาก
นี่
อ่าให้แฟนคลับได้ลองใช้เหมือนกันนะครับผมก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าคนโปรโมทสินค้าแล้วกัน ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับนะ
ครับผม
นะครับบอส
ได้ครับ เฮ้ย ไม่เอาบอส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 นะพี่คือคือจริงๆ ไม่ไปไม่ถูกเลยบอสอันนี้บอสอะไรบอสบีอย่างเงี้ยเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ครับพี่พี่เออ
นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยกลูต้าในตลาด
โอเคครับ ร้อนเลยร้อนเลย
กลูต้าในตลาดเออร้อนจริงกลูต้าในตลาดมันมีเยอะมากนะครับ
ครับ
เราเนี่ยเป็นแบรนด์แรก ๆ ที่ทำกลูต้าที่เป็นอัดเม็ดนะครับผมแล้วก็ขายให้กับลูกค้านะครับผมซึ่งกลูต้าจริง ๆ ชื่อเหมือนกัน แต่คุณภาพไม่เหมือนกัน ข้างในนะครับ ส่วนผสมเหมือนกัน แต่คุณภาพก็ไม่เท่ากันนะครับผมคอลลี่ของอาตัวกูต้าเนี้ยเราอยู่มาสิบปีแล้วนะครับผมแล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาว
อ่า
ผ่านหลายมรสุมนะครับผมแล้วก็อยู่ใน modern trade ต่างๆ ด้วยนะครับ ก็ถ้าเลือกกูต้าทั้งทีอ่ะต้อง Colly Gluta C ครับ
ว้า
อ่าเฮ้ยลืมทำท่าเลยอ่ะ
ว โอ้ยเจ๋ง
อ่ะเอาใหม่ สุดท้ายฝากให้น้องๆฝากถึงผลิตภัณฑ์ดีๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็อย่างที่พี่บอกครับอ่าคุณภาพดีนะครับ ราคาดีนะครับ แล้วก็จับต้องได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองใช้กันนะครับ Colly Gluta C นะครับ ก็อ่าพวกเราใช้เองนะครับเรารู้สึกว่ามันดีก็อยากบอกต่อทุกคนให้ใช้เหมือนกันนะครับ ก็แล้วก็อ่านอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ที่มันมีคุณภาพแล้วนะครับ ก็จะมีกิจกรรมที่ได้เจอแฟนคลับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็รอติดตามนะครับ
เฮ้ย
อย่างวันนี้ครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สนุกเหมือนกันครับ ก็รอติดตามกิจกรรมอื่นๆของคอลลี่นะครับผม
คราวหน้ามีทีเด็ด
มีแน่นอนใช่ไหมคะ
ทีเด็ดใช่ไหมครับ
ครับผมมีทีเด็ดนะฮะ
อุ้ย spoil
มีทีเด็ดต่อ
อุ้ยดีครับ
เจอน้องได้อีก
ดีครับดีครับ
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับผม
มากครับ